อ่ะ
เอ่อ
อืม
อุกะอุกะ
ไอ้เจมส์ตามกูไว้วะ
อุกะอูอูจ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 ู
มันเหมือนคืนสู่งานเพื่อน
จูจูอุกะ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  อุกะ อุกะ อูอู
โหแล้วแมปโคตรใหญ่อ่ะ
อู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 ไอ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 โฮโฮโฮอูอู
หากทุกคนกำลังมองหาเพจจำหน่าย ID RoV และ Free Fire ขอแนะนำเพจนี้เลยเพจ Time Noi ชอบมีหลากหลาย ID ให้เลือกมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นมีทั้ง ID แอค skin มีทั้ง ID เน้นตัวละครและมี ID ปืนเจ็ดหรือว่า ID เน้นชุดในตำนานมีหลากหลาย ID ให้เลือกสามารถเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้เลยนะเครดิตดีปลอดภัยแน่นอน
เฮ้ยกูได้เสียง
โอ้ กูได้ยินเสียงชัดเจนเลยอ่ะ
อุ้ยเนี่ย
กูได้ยินเสียงชัดเจนเลยอ่ะ
แล้วกูรู้ด้วยว่าไมค์ใครอ่ะ
จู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 
เออแล้วกูรู้ด้วยอ่ะ
เราจะไม่พูดเราจะไม่พูดจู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 
เฮ้ย
เชี่ยเป็นไรวะ
ฮะ
เจอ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 
อุกะ
อ่ะ
เอ่อ
อืม
อ่าอัศวิน อัศวินตัวละครชื่ออะไรนะตัวละครในเกมอะ
ไอตัวเฮดไง
หมอตัวเฮด อัศวินโลอะไรอะ พี่ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นหลุด
เขาออกแล้วอ่ะ
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นเชี่ยอะไรทั้งนั้นหลุดไปแล้ว
อ๋ออัศวินงั้นเปิดไมค์ค้างไว้ก็ได้ อ่าไอตัวสีชมพูชื่ออีมครับผมชื่อไทม์ครับส่วนนี้แฟนผมชื่อวิมายครับส่วนสีฟ้าชื่อเกณฑ์ครับผมเดบโตเกนส่วนสีส้มนะครับชื่อไอซ์นะครับผมแล้วก็ไอตัวสีเหลืองสีขาวนี่น่าจะชื่อเจ
เจ
ส่วนพีพีนี่คือ ชื่อไปนะครับแต่ชื่อจริงชื่อพาวแต่ชื่อเล่นชื่อไปครับผมแล้วก็ไอ้นี่สีแดงสีแดงชื่
ที่คือผัก
อ้าว แต่เดี๋ยวนะกูจะโหวตไออัศวินแม่งเอ้ยโอเคก็อัศวินชื่อกรครับแล้วก็ตัวสีแดงชื่อมินครับก็คือก่อนที่จะมากดโหวตเนี่ยคืออยู่ดีอะวิ่งมาหากูแล้วกูก็เลยเอ้ยจะทักทายเว้ยก็ด้วยการว่าให้โดดท่อให้ดู
แล้ว
แต่มากดร้องหนโชว์กู
ใครวะ
ตัวสีอะไร
ไม่ผมจะกดค่าผมกดผิดอัน
อ๋อเดี๋ยว
ไอตัวที่หลุดไปอะ
อ้าว
สีดำเหรอ
มันหลุดแล้วทำไมอ๋อ
เออ
พี่
อ๋ออ๋อฆาตกรสองคนอ๋อกูก็งงว่าทำไมมันไม่นี่วะ
เออ
ผมจะกดค่าผมกดผิดอันผมจะกดค่าผมกดผิดอัน
โอเค skip ก่อน skip ก่อนเพราะว่า
เป็นอะไรอ่ะ
เราไม่รู้ว่าฆาตกรที่คนคือใครกูรู้แค่คนเดียว
Skip
ตอนแรกผม
มันเสี่ยงนะ
แล้วใครโหวตกูอ่ะแล้วใครโหวตกู
แต่ว่า
กูไม่รู้แต่กู skip
กูก็ skip
ถ้า
ตอนแรกผมจะร้องแล้วนะ
ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้ปิดไมค์ก็แค่ไม่ต้องพูด
เออเราแค่เงียบๆไปไม่เป็นไร
เนาะ เพราะว่า Among Us แค่พับจอมันก็หลุดแล้ว เกม
บางคนมันไม่หลุดไงถ้าบางคนเครื่องช้าพับทีหลุดเลย
ถ้าคน
ไอโฟนหลุดหมดไอโฟนหลุดหมด
ไออิมเงี้ยหลุด เพราะไออิมใช้ iPhone ฮะ
พี่พี่ ไอเอฟแท็กมันคืออะไรอ่ะ
แอตแทกก็คือต่อสู้ไงโจมตีไม่ใช่อะไรอะไรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอแทร็กอ่ะแทร็ก
แท็กแท็ก
แทร็ก
อ๋อ tracker อ๋อเอาไว้แปะตัวที่เราสงสัยอะว่ามันไปตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย
เอ้ยเราไปถามตอนกดโหวตก็ได้อย่างนี้เขาก็รู้กันหมดอยู่ว่ามึงเป็นอะไรอะ
ไอเขาเป็นฆาตกรไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
อ๋อ อุ้ยมึงจะบอกความจริงทำไมล่ะ
อุ้ย
กูบอกเลย
แล้วกลัวว่ะ
เฮ้ย
หกเจ็ดแปด
อุกาอุกา
คนแปด
ถาม
คนเหลือแปดคน
อุกาอุกา
ฆาตกรเหลือหนึ่ง
โอ้ แล้วครูดาว
เท่ากับ 7-1
<laughs>
7-1
เว้ยแล้วครูดาวอย่างเยอะฆาตกรอะเขาบอกเลย
แล้วกูดาวโคตรเยอะอะ
ยาก ยากมาก
ถอดใครใส่ชื่อพ่อ
เว้ย อุกาอุกาอุกาอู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  อู อูกาอูกา
ไอ้เกมตามกูไปวะ
อูกาอูอูจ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 ู
มันเหมือนคืนสู่วานอนเพื่อน
จูจูอูกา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  อูกา อูกา อูอู
โหแล้วแมปโคตรใหญ่อ่ะ
อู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 ไอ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 โฮโฮโฮอูอู
มึงรู้อะไรกันอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยหวนคืนสู่วานอน
อูอูเมียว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 อูอู
ที่ยังคงคอย ไล่ยังรอคอย
อ้าวอ้าว
นะ
ออปติมัสไพร
เราโดนฆ่าเลยดิ
อุ้ย เฮ้ย
ผมเจอศพตรงห้อง meeting อ่ะ
ผมว่าพี่มินเป็นแน่เลย
แม่กูว่าฆ่าเองโหวตเอง
ไม่กูอยู่ splash zone
ใช่ผมว่าเป็นแน่เลย
เพื่อนพี่เป็นอะไรนะคะ
ฆ่าเองโหวตเองเลยเพราะว่าเมื่อกี้ เดินเดินกันไปสามคนใช่ป่ะแล้วกูลงมากูเจอสีขาวก็น่าจะก็แปลว่าไอ้ไทม์อ่ะไปกับสีแดงต่ออะดิ
เพื่อนพี่เป็นอะไรครับหมายถึงไอ้อูอูอาอาเหรอครับไม่ใช่เพื่อนครับผมเอง
ไอ้เหี้ย
มีน
ว่า
มิน
ว่าไงเพื่อน
สารภาพบาปลดโทษกึ่งหนึ่ง
ผมอยู่ splash zone กับพี่
แอปโซนหลัก
ก็ตอนแรกอะผมอยู่เรื่อยๆจะฟังผมนะพี่ผม
ตลกสเปซโซอะไรไม่เห็นเจอนี่อยู่ตรง
ผมอยู่ splash zone พี่เมื่อกี้แล้วผมก็เดินกลับมาผมเห็นสีเขียวไงมันอ้วผมก็เลยปาดไปเลย
โกหกมากไม่ได้
ได้ มันสารภาพแล้วเราลดโทษกึ่งหนึ่งเว้ยโหวตครึ่งหนึ่งโหวตครึ่งหนึ่ง
โหวตหมดตีแหละตรงเนี้ย
เหี้ยกูจะไป splash zone ด้วยตอนแรกไอ้เหี้ยถามเดินตามมาอ้วอ้วกูไม่ไหวเลยสัตว์รำคาญปาดแม่งเลยเหี้ย
มันยอมรับด้วยนะเกมยังไม่จบเลย
แล้วก็โหวตเองแล้ว
แล้วยอมได้ไงประเด็นอ่ะ
เนี่ยสารภาพบาปลดโทษกึ่งหนึ่ง
เกมยังไม่จบนะ
เต็มกราฟ
เต็มเช้า ไอ้เหี้ยแม่งอ้วอ้วเดินตามกูก็อ้วกูไม่ไหว
ก็บอกอยู่กำลังผมคือสุวานอน
กูว่าแล้วเป็นลิง
กูเจอตอนแรกกูจะไปฆ่าไอ้อิมไว้แล้วอิมมันเดินเข้าหาแต่คนอ่ะ
น่ากลัวพี่
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
หมาย
พี่ไม่น่าไว้
หมายถึงไอ้ตัวสีแดงใช่ไหมครับ อ๋อเปล่าหมายถึงไอ้อูอาครับ
โอ้รู้ว่าทีนี้มันไม่สวยมันดูไม่เหมาะ
แล้วคือ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ฆาตกรตัวนี้แม่งกา
ไอ้เหี้ยฆาตกรเดินจะเปิดอัตนิยมว่ะ
ไอ้ฆาตกรตัวนี้มันกากนะทุกคน
กูก็เห็นมึงพูดอย่างเงี้ยทุกครั้งอ่ะแล้วมึงก็โดนฆ่าคนแรกทุกครั้งอ่ะ
อย่าพูดดิ
เนี่ยหนีไปไหนได้บ้างวะ
เจ็ดเดี๋ยวเขามาแบบเงียบแล้วเขาแบบกัดปากเลยอะอุ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่อย่ามาอย่ามาอย่ามาอยู่ใกล้ผม
เขาเงียบจัดอ่ะเขามาเงียบจัดอ่ะ
อูกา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 
เฮ้ยอุ้ยเฮียนี่ใครเนี่ยอุ้ยตกใจพี่เก
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
ใครตายวะ
ไอ้คนที่พูดว่าใครตายวะ ไอ้เหี้ย
วักวักวักว้า
พี่ทามพี่
ว่าจังไหน
พี่ทามพี่ผมถามหน่อย
หืม
ผมจ้างสังหารหน่อยพี่
จ้างสังหาร
จ้าง
เฮ้ย
พี่ต้องการอ่ะ
เฮ้ย
แอดมินพี่
เมื่อกี้ดูโดดลงท่ออ่ะตรงนี้รักอ่ะ
ใช่เหรอ
ผมตายมันคืออะไรทำไมผมขาดครึ่งอ่ะ
อ๋อก็โดนปาดไง
เออผ่านไง
โอ้ยดีจัด
เรา
เดินไปแล้วมึงจะเดินย้อนไปเหี้ยอะไรอ่ะ
เหลือใครบ้างเนี่ยเหลือใครบ้างเนี่ย
เหลือหนู
อุ้ยเหลือเราสองคนสินะ
ทำไมอ่ะ
แอดมินพี่ทามแอดมินแอดมินแอดมิน
ได้เลย
เอาไอ้ถามไม่เห็น
ใจจะวายกูไปไหนได้บ้าง
อูกาอูกาอู
ตอนนี้ซอมบี้ได้ไล่ล่าคนของเกาะในเครื่องบินเหลือ2 คนนะครับ ตอนนี้ซอมบี้กำลังไล่ล่า
ไอ้เชี่ยหัวใจเต้น
พี่แกดูกูดิพี่แกดูกูดิ
อะไรเหรอ
สร้างสามเงาครับ
เหี้ยคนอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่แต่อยู่ในที่ที่ไม่ควรรอดแต่รอดได้สัตว์
จงแจ้งกูจงแจ้ง
เฮีย
คนต่อไปนะครับ รอดูกัน
มือสั่นอะ
เนี่ยอยู่ในที่ไม่ควรรอดแต่มันเสือกรอดว่ะ
ซอมบี้
อยากชนะแต่โอกาสเหมือนมีแค่ 0.1% อะ
ซอมบี้คนนี้โหน
หาย
มีมือปืนมีนายเนี่ย
เมื่อกี้หนูยืนสแกนนะที่รัก
ลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีก
เฮ้ยขอร้อง
แหมยืน